สวัสดีนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณอะไรนะ นี่นะคะ ข้าวก็สุกแล้วเดี๋ยว รอพี่เฟื่องมาเขากินข้าวแล้วเนาะ กรุงเทพนะคะ
มา FC มาทานข้าวด้วยกันนะมาดูกับข้าวก่อน
ร้อนค่ะ อยากไปเที่ยวจำปาดง
มาเลยจ้า
<laughs> บอกค่ะลูกนงนุชเครือภัยบอกค่ะลูกนงนุชเนาะนสนงนุชบอกค่ะ
โอ้ยข้าวร้อนๆเลย
แก้วสารนะคะ กรุงเทพร้อนค่ะ คุณสมหมายนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษคุณวาสนานะคะ ทอง นะคะ ขอบคุณนะคะทำไรเนาะแม่บุญทีน ทำกับข้าวทำกับข้าว <laughs>
ไม่มีไฟส่องมีปลากระป๋องหรือเปล่า
มันอยู่ห้องของเขาลุงจิมเนี่ย
เหรอ
เขาไม่เอาไว้นี่ ป้าไทยบ้านจะตำจะผัดบอกเพราะว่ามันมีแต่ไข่
อะไร ไม่เอากินอย่างนั้นแหละ กินอย่างนั้นแหละ
แล้วชิมดูแล้วมันไม่ถ้ามันนั้นก็เอามาอุ่น ถ้าพี่เฟื่องจะกินกับข้าวเจ้านะ
เสียหรือเปล่าเหรอ
มาค่ะมาค่ะ ตำแจวแจวได้แล้วบอกฮะนะแจวบ่อึดได้นะ
โอ้ อันนี้ตั้งได้ไหม
ตั้งได้ ไม่จะตั้งไม่ได้มาเด้อมาเด้อขอบคุณนะคะ
ไม่ติดอ่ะ
มันไม่ติดอันนี้นะมันต้องเอาเทียนมาจุดใส่ นะเทียนนะ คุณวาสนานะคะขอบคุณค่ะ <laughs> กำลังนะคะ ต้มถั่วผัดถั่วนะคะเพราะว่าตำก็ตำแล้วเนาะ วันนี้ก็ตำ
ไม่มีกินตำเยอะแล้ว
เอายกขึ้นก่อนนั่น <laughs> มันไอ้นี่นะมันคงจะตัน
น่ากลัว
คุณพระนิดานะคะตีแก้วนะคะคุณยาสุมินแม่บุญถีนอยู่กับใครคะ อยู่กับป้าไทยบ้านค่ะเราก็อยู่โมะแม่แม่เดี๋ยวนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวก็จะกินกันแล้ว ขอบคุณค่ะพี่เฟื่องมาเด้อจะกินอะไรก็กินขอบคุณนะคะ
ไม่เสียยังดี
ยังไม่เสียทุกอย่างนะยังไม่เสียแต่ก็ถ้าจะอุ่นก็อุ่น
ไม่อุ่นข้าวร้อนอยู่
ฝนตกแล้วครับกทมบอกค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณลิงขอบคุณนะคะขอบคุณคุณภาษาอังกฤษคุณเอบิบอกค่ะ คุณเพชรศรีจันทบันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อยู่ไกลๆก่อนเนาะ ทำไมมัน
แต่ทิ้งไม่ได้รถตาชานกลับแล้ว
ฮะ
หนูบอกแล้ว
เออกลับก็กลับ
เราจะขี่เข้าบ้านเลยไหมไม่ได้
จะได้ชาร์จแบต
ฮะ
จะได้ชาร์จแบตเนาะ
ฮะแล้วเราจะเอารถไปไว้ตรงไหน
เข้าบ้าน
มันขี่มันยกมันเข้าช่วยกันยกขึ้น ฮะ
ได้ก็จอดไว้ข้างนั้นแหละ กดให้แล้วนะคะแม่บุญถินขอบคุณค่ะคุณสันติกาสุวรรณพรมเนาะ คุณอำนวยสุวรรณสาราลักษณ์นะคะซ่อมเบิงอยู่เด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ซ่อมเบิงอยู่เด้อคุณอำนวยนะคะคุณเพชรศรีกดให้แล้วค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ <laughs> ทำไรทานเย็นนี้เนาะค่ะมีหลายอย่างอยู่ค่ะกับข้าวมีหลายอย่างเนาะ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เจ้าอฮาขอบคุณนะคะ
จืดคนงามอยู่แบบนี้สบาย
สวัสดีรวมขอบคุณ ค่ะพี่น้องๆนะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
ใจสบายกายค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะคะมารัวๆเลยนะคะคุณกุณรีนะคะสมทรัพย์ขอบคุณค่ะ
คุณทาร่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
มาให้ แล้ว <laughs> มากดให้แล้วแม่บุญถิน
ป้าอาริยาสวัสดีจ้าเอาแอดมินทักทายให้ป้าท้ายบ้านก่อนนะ
ขอบคุณค่ะทำไมไม่ซื้อปืนมายิง
โอ้ จอบบึงนะจอบบึง
<laughs> ค่ะ เตาแก๊สเนาะ เนาะเห็นไหมป้าไทยบ้านเกื
บึบเลยเห็นไหม
อบมั่วรั่วอันอะไร ขนตาไม่มีเลย <laughs> มันพึบแรงเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะอันตรายนะคะขอบคุณค่ะ
ต กลงป้าบัวแกก็ไม่ได้มาดิใช่ไหม
ขอบคุณทุกการกดไลค์กด แชร์นะคะและช่วยชมคลิปชมโฆษณา ขอบคุณมากครับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะแม่บุญถินจากนอร์เวย์บอกค่ะขอบคุณค่ะคุณภาษาอังกฤษนะคะกดให้แล้ว
ตกลงป้าบัวไม่ได้มาใช่ไหม
จ้าแม่ค่ะคุณพัชรินนะคะขอบคุณ
นอนตรงไหนกันนอนห้องไหน นอนห้องไหน
ไม่ได้นอนขี่รถตาชานกลับ
นะคะคุณพัชรินขอบคุณมากๆค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราก็
อันนี้ฝากไว้นี่ได้ไหมไม่หาย
ได้นี่เอาไว้ในห้องเลย
มาค่ะ กินข้าวกินข้าวใครอยากจะกิน
เราก็ไปพร้อมกันนี่เลยพี่เฟื่อง
เหรอ
อืม
ขอบคุณนะคะคุณพัชรินนะคะมาเด้อนี่กับข้าวเยอะแยะนะคะลูกชิ้นลูกอะไรก็เยอะแยะนะคะใครจะย่างอีกก็ย่าง
นี่ดูข้าวมาเมื่อเช้า
ตามากินข้าวเด้อตาเด้อ ตาชาญ มากินข้าวด้วยกัน
เมื่อเช้าตักข้าวมาแบบ นั่นเลยอ่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณพัชริน ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะ มาค่ะ คุณกนพรมาชัยนะคะ คุณภาวินีนะคะ ขอบคุณนะคะ มาเด้อ
เอาเราไปรถใครเหรอ
นี่ไงรถตาชาญเนี่ย
ค่ะ
อ๋อยืมรถตาใช่ไหมเออดี
ใช่เดี๋ยวตอนวันนี้จะมี FC มาจาก ขอนแก่นมานอนกับแกแต่เช้าก็พาแกไปนู่น รถนี่แอนขี่มานะ แล้วให้ตาใช้อีกที ตอนเช้าเราก็ขี่เอามาไว้ที่นี่
อ๋อ
แล้วเวลาแอนมาจากนู่นแล้วก็ให้แอนขี่ไปไว้
อืม
สวัสดีจ้าแม่บุญทิน
บ้านลุงนู่น
สวัสดีจ้า
ที่วังเยี่ยม
มาเด้อ กินข้าว กินข้าว กินข้าว
โอ้ยงั้นถ้ามีเพื่อนกลับเราก็ไม่กลัวงั้น
ใช่ไม่ต้องกลัวหรอกกลับพร้อมกัน
คิดว่าไม่มีเพื่อนกลับหนูเลยกลัว
สวัสดีจ้าแม่บุญทินคุณพนิดา
คุณสุนันทาสวัสดีค่ะป้าท้ายบ้านเข้า
สุกแล้วบ่
โทษโทษโทษนั่งบังเขาเลยนะนี่
มา
นั่งบังไฟ
นี่ไงนั่งบังกล้องตาไทยบ้าน
เข้ามากดให้แล้ว
แล้วพอฟื้นล่ะ
ข้ามโค ไม่ข้ามโฆษณาค่ะ
พ่อฟื้นเดี๋ยวเขาก็มากินเอง
แม่ถินวันพรุ่งนี้ซื้อผักมากินด้วยเด้อ
โอเคเดี๋ยวพาซื้อเอง
ซื้อแตงซื้ออะไรมากินมั่งเลย
อืม
เออมีแล้วเนี่ย
อืมฮะ
<laughs>
เราก็มีแล้ว
นั่นแหละซื้อแตงซื้อผักซื้ออะไรมากินด้วยกินข้าวไม่มีผักไม่มีแรงฮะ
เนาะ
อืม
พรุ่งนี้เราตำน้ำพริกกินกันดีกว่า
ใช่แค่น้ำพริกขี้กาเรา <laughs> น้ำขี้กาใช่ไหม
อืม
น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกอะไร
น้ำพริกหัวโปก
เออน้ำพริกหัวโป่งอ่ะแค่นั้นเราก็กินได้แล้ว
เจียว
ไม่ต้องเลิศหรูอะไร
คุณเอสุขสวัสดีนะคะมาทานข้าวด้วยกันเนาะ มามามา
ถ้าเราทานพวกผัดน่ะอะไรอย่างเงี้ยเรากินข้าวอ่ะ
เราจะมีแรง
เรา ไม่มีแรงไงเวลาเรากินพวกเนี้ยแต่ถ้าเรากินแบบ ข้าวแบบ มีผักมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีแรง ใครเอาข้าวเจ้าก็แบ่งเอานะ
กินข้าวเหนียวเนี่ยง่ายดี กินข้าวกับมาม่า
ไม่ได้ไลฟ์แล้วนะหนูลงแล้ว
นะ
ก็คิดว่าจะกลับบ้านคนเดียวไงก็กลัวไง
โอ้ เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวชั่วโมงนึงก็จะลง
นี่ไงผัก
ฮะกินมาม่าบอกเนี่ย
นี่กินข้าวนี่แหละก็นี่ไงผักมา
เออ เออ
ผักผักผัก
มีแรงเลยใช่ไหมเห็นผักมีแรงเลยใช่ไหม
มีแรงอ่ะ
<laughs>
ไม่หรอกวันนี้มันเหนื่อยด้วยนะ
มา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 
สนุกด้วยเหนื่อยด้วย
อืม
แกงหน่อไม้ก็ยังอร่อยอยู่
ยังอร่อยอยู่
นี่เจียวก็มีแล้วเจียวอันนี้ก็อร่อยนี่นี่นี่ก็อร่อย
นี่ไข่
แกงหน่อไม้ ค่ะคนร้อนๆมาเด้อโอ้
มาค่ะ FC
มาเลยมามามา
ไปชวน FC ก่อน
มาเด้อมาเด้อ
ไปดูว่ามันกลายแล้วบอก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะมาเด้อ